สวัสดีครับผมซันต้านครินทร์เกียรติทองมารับหน้าที่เป็นเจ้าของช่องnakakimaนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาไขข้อสงสัยที่ว่า คนประเภทไหนกันที่เขาห้ามบวชในทางพระพุทธศาสนา แล้วคำตอบของข้อสงสัยนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไป รับฟังพร้อมกันเลยครับ สำหรับลักษณะที่ห้ามบวชนะครับก็จะมีอยู่สองแบบใหญ่ๆหนึ่งก็คือ มีลักษณะที่ต้องห้ามไม่ให้บวชเลยสองก็คือ เป็นคนที่ ถูกห้ามครับ คนพวกแรกครับเขาจะเรียกว่าวัตถุวิบัติครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายประเภทเลยอ่ะอย่างเช่นอายุยังไม่ครบยี่สิบปีก็ยังบวชไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีอวัยวะเพศทั้งเพศชายและเพศหญิงหรือว่า สภาพเนี่ยไม่ปรากฏชัดว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่รวมถึงผู้ชายที่ถูกตอนครับซึ่งเราเรียกกันว่าขันที อันนั้นก็ห้ามบวชครับ แล้วก็มีทั้งคนที่ ถือเอาว่าตัวเองเนี่ยเป็นภิกษุอันนี้ก็ห้ามบวชเช่นเดียวกันครับ คนที่ทำอนันตริยกรรมก็คือกรรมหนักๆเนี่ยอย่างเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต อะไรประมาณนี้คนประเภทนี้ห้ามบวชครับ แล้วก็ เป็นผู้ที่ ต้องอาบัติปาราชิกสึกไปแล้วอันนี้ก็ห้ามบวชครับอันนี้ก็จะเรียกว่า วัตถุวิบัติครับ ส่วนคนอีกประเภทหนึ่งครับจะถูกห้ามไม่ให้บรรพชาอุปสมบทครับก็มีด้วยกัน หลายจำพวกเลยครับก็อย่างเช่นคนที่เป็นโรคติดต่อ หรือคนที่พิการครับ หรือพ่อแม่ไม่อนุญาตมีอวัยวะ บกพร่องไม่สมประกอบ เป็นคนแก่มีกำลัง ไม่มากพอที่จะทำกิจของสงฆ์อะไรประมาณนี้ครับ รวมถึงคนที่มีคดีติดตัวอย่างเช่นถูกเฆี่ยนหรือว่ามีคดีอาญาแผ่นดินอะไรพวกนี้ หลบหนีราชการ ถูกจำคุกหรือถูกห้ามอุปสมบทโดยเด็ดขาดอันนี้ก็ ห้ามบวชเช่นเดียวกันครับ และนี่ก็เป็น คำตอบของข้อสงสัยที่ว่าคนประเภทไหนบ้างที่เขาห้ามบวช และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ